หลายๆคนอาจเคยรู้สึกนะครับว่าคอมพิวเตอร์เริ่มช้าลงนะครับใช้งานไม่ลื่นนะครับผมหรือเปิดเครื่องแล้วต้องรอโหลดนานขึ้นเรื่อยๆนะครับสาเหตุหนึ่งก็มาจาก ที่ทำให้เครื่องช้าก็คือไฟล์ขยะนั่นเองนะครับที่สะสมอยู่ในระบบของเรานะครับผมเช่นไฟล์ชั่วคราวจากโปรแกรมต่างๆนะครับไฟล์ที่ระบบสร้างไว้และใช้งานแล้วลืมลบนะครับผมหรือแม้แต่ไฟล์ที่อยู่ในถังขยะเองนะครับ โอเคซึ่งไฟล์เหล่านี้นะครับนอกจากจะเปลืองพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับยังทำให้ คอมพิวเตอร์โดยรวมเราทำงานช้าลงด้วยนะครับโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ได้ล้างเครื่องเลยนะครับผมหรือไม่ได้ล้างเครื่องบ่อยๆนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างไฟล์ขยะแบบง่ายๆด้วยตนเองนะครับ ใช้ไฟล์ bat ที่เราสร้างขึ้นมาเพียงครั้งเดียวเองนะครับก็สามารถใช้งานไปได้ตลอดเลยนะครับที่สำคัญ ใช้ได้ทั้ง Windows 10 แล้วก็ 11 ด้วยนะครับไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าไฟล์ขยะที่เราจะลบไปมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีพวกไฟล์ในโฟลเดอร์ temp นะครับของผู้ใช้งานนะครับไฟล์ชั่วคราวของระบบ Windows ไฟล์ใน Recycle Bin หรือว่าถังขยะนี้นะครับผม แล้วก็ไฟล์ Perfect นะครับที่ระบบเคยโหลดเอาไว้ซึ่งทั้งหมดนี้ลบได้โดยปลอดภัยด้วยนะครับผมโอเคส่วนรายละเอียดและวิธีการ ทำงานตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำไฟล์เพื่อลบไฟล์ขยะอัตโนมัติกันนะครับซึ่งเป็นไฟล์คำสั่งง่ายๆครับแต่สามารถใช้ลบไฟล์ได้เกือบหมดในคลิกเดียวเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับหรือว่าคลิกขวาที่หน้าจอก็ได้ครับแล้วก็กด New ครับ แล้วก็กด Text Document ตรงนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้น Copy ข้อความไปวางไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความอันนี้ไว้ใต้ล่างของคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถ Copy ไปได้นะครับ อันนี้ครับผมจะ Copy ไปวางนะครับ แล้วก็ เปิดโปรแกรมเปิด Notepad ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับกด Ctrl V วางครับ หลังจากนั้นกด Save ครับ กด Save As นะครับผม นี่ผมจะไว้ที่หน้า Desktop แล้วกันนะครับตั้งชื่อได้เลยนะครับว่าจะตั้งชื่ออะไรนะครับRecycle Bin ก็ได้ครับหรือ ถังขยะก็ได้ครับหรือลบไฟล์ขยะก็ได้นะครับผม ลบขยะแล้วกันเก็บมาลบขยะแล้วกัน ลบ ขยะนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะตั้งว่าอะไรนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เราเป็น all file นะครับจะได้ดูทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้น ใส่ dot ไปนะครับ .bat นะครับ bat ครับ แล้วกด save ครับ มันจะได้ไฟล์มาแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็ คลิกขวานะครับผมแล้วก็ run as admin ได้เลยนะครับคลิกขวานะครับผมแล้วก็เลือกมา run as admin ครับเดี๋ยวหน้าจอมันจะ ขึ้น bat file ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับมันก็จะทยอยลบถังขยะให้นะครับผม เรียบร้อยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าถังขยะผมหายไปแล้วครับ ไม่มีขยะในถัง รีไซเคิลแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรใน รีไซเคิลบินแล้วนะครับ โอเค มันขึ้นไฟแดงนี้มานิดนึงครับ อ๋อ ผมลืมไปนะครับว่าผมตั้งใจจะทำให้มันได้ใช้ทั้ง Windows 10 แล้วก็ 11 เลยนะครับ มันจะต้องไปแก้ใน PowerShell ด้วย เดี๋ยวผมแก้ไฟล์ใหม่ให้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาข้อความที่ถูกต้องไปได้เลยครับ อันนี้ไม่ต้องแก้ตามนะครับ ผมจะขอ edit ตรงนี้แป๊บนึงครับ แล้วก็วางไปใหม่นะครับผม กด save เหมือนเดิมครับ กด save ทับไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรันให้ดูใหม่สักครู่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไม่ขึ้นตัวแดงแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆ copy ข้อความผมไปวางได้เลยนะครับ อันนี้ผมแก้แล้วนะครับ ผมลืมไปว่าต้องทำสำหรับ 2 เวอร์ชันทั้ง Windows 10 แล้วก็ 11 นะครับผม มันเลยขึ้นติดตัวแดงเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเพื่อนๆกดปุ๊บ ขยะไฟในขยะนี้ก็จะหายไปด้วยเลยนะครับผม ก็จะได้พื้นที่ใน Drive C มาเพิ่มเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็เอาไฟล์ไว้หน้าจอก็ได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ เวลาที่รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์เริ่มอืดนะครับ ก็แค่คลิกขวาแล้วก็รันนะครับผม มันก็จะลบไฟล์ขยะให้อัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ใช้งานได้คอมพิวเตอร์ได้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะขยะไม่มีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆมากเลยใช่ไหมครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ